อาบน้ำ ไปอาบน้ำไหม มาเร็ว ทำไมต้องมาหนีมานอนข้างนอกด้วยอ่ะ ดูดิพอพูดเรื่องอาบน้ำอ่ะ อาบน้ำ ทำไมไปนอนทำไมอาบน้ำก่อน ไป เร็วพ่ออาบน้ำแล้วไปไหน ฮะ อาบน้ำ ไม่อาบอีกแล้ว ครับครับเอ๊ะ อาบน้ำเร็ว อาบไหม เดี๋ยวให้กินขนม มาเร็ว ไปอาบน้ำไหม ไป ดูดูดูทุกคนไปอาบน้ำลูก ทำไมไม่อาบอ่ะ เป็นแมวสกปรกเหรอ?